สวัสดีค่ะ ดิฉันสิรินาถ เสวตสุภร ขออนุญาตนะคะ อธิบายในส่วนของมาตรฐานที่ 3 สัมฤทธิผลการบริหารและการจัดการศึกษา ตัวบ่งชี้ที่ 6 ผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียมีความพึงพอใจในการบริหารและการจัดการศึกษารวมทั้งการให้บริการ ประเด็นการพิจารณาผลการประเมินความพึงพอใจด้านการบริหารและการจัดการศึกษา รวมทั้งการให้บริการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตามกระบวนการบริหารงานของกลุ่มในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยใช้แบบสอบถามเพื่อประเมินความคิดเห็นที่มีต่อการให้บริการครอบคลุมทุกภารกิจของกลุ่มหรือหน่วยนะคะ สำหรับในตัวของประเด็นการพิจารณานี้การสำรวจความพึงพอใจนะคะ ก็จะมีกระบวนการทำงานเช่นเดียวกับในปีของงบประมาณ 2563 นะคะ ก็คือจะมีการเก็บข้อมูลโดยที่จะให้ทางผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือผู้รับบริการนะคะ ก็คือมีการประเมินความพึงพอใจผ่านระบบการสอบถามความพึงพอใจของสพฐนะคะ โดยที่จะเข้าทางหน้าเว็บ OBEC ของเรานะคะ โดยคำสำคัญที่จะพบในตรงส่วนนี้ก็คือจะพบว่า ผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ ก็จะหมายถึงผู้บริหารครูผู้สอน บุคลากรทางการศึกษา กตปน คณะกรรมการสถานศึกษา ที่มีโอกาสเข้ามาประสานงานติดต่อใช้บริการกับกลุ่มงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานทางด้านวิชาการงบประมาณ บุคลากรหรือว่าบริหารทั่วไปนะคะ ของเขตพื้นที่การศึกษานะคะ แล้วก็ให้มีการประเมินแบบสอบถามความพึงพอใจนี้ขึ้นมานะคะ โดยเกณฑ์การประเมินนี่ก็คือจะดูจากผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียมีความพึงพอใจนะคะ โดยเราจะสนใจในระดับคุณภาพที่มีความพึงพอใจในระดับมากขึ้นไปนะคะ ซึ่งถ้าเกิดในระดับ การความพึงพอใจที่มีการประเมินนะคะ ก็จะมี 5 ระดับด้วยกัน ก็คือน้อยที่สุด น้อยปานกลางมากและมากที่สุด ซึ่งเราก็จะสนใจในระดับของระดับมากและมากที่สุดนะคะ เป็นผลรวมนะคะ โดยที่ในแต่ละระดับคุณภาพทั้ง 5 ระดับนะคะ ก็จะมีการไล่ระดับของค่าร้อยละความพึงพอใจลดลงมานะคะ โดยสิ่งที่เราฝากไว้อย่างนึงก็คือ ในการตอบนะคะ ด้วยความที่ในระบบการตอบแบบสอบถามเนี่ยคือผู้เข้าตอบหนึ่งคนไม่จำเป็นที่จะต้องกรอกทั้งสี่ด้านก็ได้นะคะคือด้านวิชาการงบประมาณบุคคลหรือบริหารงานทั่วไปนะคะ คือสามารถเลือกกรอกแค่ด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ หรือว่าจะเลือกทั้ง4ด้าน2ด้านหรือ3ด้านก็ได้นะคะ ดังนั้นสิ่งที่เขตอาจจะต้องมีความ ระวังนิดนึงก็คือในเรื่องของผู้เข้าตอบแบบสอบถามนะคะ คือมีความคา หวังว่าคือทางเงื่อนไขของการประเมินในตัวนี้คือผู้เข้าตอบในแต่ละด้านนะคะคือต้องมีอย่างน้อย100 คนขึ้นไปนะคะในแต่ละด้านซึ่งในปีนี้นะคะด้วยความที่สตข.ก็ได้มีการประสานกับทางสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนของสพฐ.นะคะซึ่งเป็นผู้ดูแลในเรื่องของระบบจัดทำแบบสอบถามตรงส่วนนี้ที่อยู่หน้าเว็บ OBEC ของเรานะคะก็คือจะให้มีการแจ้งจำนวนที่ มีผู้เข้าตอบนะคะแบบสอบถามของแต่ละด้านเนี่ยโดยแยกเป็นรายเขตนะคะจะมีการแจ้งแก่ทางเขตพื้นที่การศึกษาทุกสิ้นเดือนนะคะโดยจะมีการแจ้งเป็นรายเขตแล้วก็แยกแต่ละด้านทั้ง4ด้านนะคะ ต่อมาในส่วนของผลการดำเนินงานนะคะในส่วนผลการดำเนินงานตรงส่วนนี้คือสตข.ก็จะมีการบูรณาการนะคะไปใช้ข้อมูลจากการตอบแบบสอบถามออนไลน์ที่เว็บไซต์ของสตข.ตามที่ได้กล่าวเมื่อสักครู่นะคะคือเว็บ OBEC ในหัวข้อของแบบสอบถามความพึงพอใจของผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยเราจะสนใจคือให้ผู้ตอบแบบสอบถามนะคะเข้าไปในกลุ่มที่3คือผู้บริหารสถานศึกษาครูและบุคลากรที่ปฏิบัติงานในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาซึ่งจะสังเกตว่าจะมีการวงเล็บไว้ข้างหลังนะคะมีเขียนคำว่ามาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเอาไว้ คือดังนั้นเขตพื้นที่การศึกษาในการประชาสัมพันธ์ก็อาจจะมีการบอกกับผู้ที่จะเข้าไปตอบแบบสอบถามนะคะว่าให้เลือกเข้าไปในกลุ่มที่3ด้วยนะคะ เพราะว่าตรงส่วนนี้ทางเขตพื้นที่การศึกษาไม่จำเป็นต้องไม่ต้องมีการสรุปข้อมูลเชิงปริมาณออกมานะคะในส่วนของสตข.จะไปเอาข้อมูลจากตรงส่วนนี้มาสรุปเองแล้วก็ใช้ในการประเมินตามเกณฑ์ระดับคุณภาพนะคะ ในส่วนของวิธีการดำเนินงานก็คือจะมีประเด็นที่ให้เขตพื้นที่การศึกษาได้มีการกรอกก็คือประเด็นแรกก็คือในเรื่องของแนวทางการให้บริการกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเพื่อให้เกิดความพึงพอใจในการให้บริการตรงส่วนนี้ก็คือต้องการให้เขตพื้นที่การศึกษา มีการ อธิบายนะคะว่า ในการทำงานของเขตไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามโดยเฉพาะงานที่มีการต้องมีการติดต่อประสานงานหรือทำงานร่วมกันกับบุคคลอื่นนะคะหรือว่าต้องมีบุคคลอื่นเข้ามารับบริการจากเราเนี่ย ทางเขตที่การศึกษาเองมีการวางแผนในการทำงานอย่างไรบ้างมีจิตบริการอย่างไรบ้างอยากให้ทางเขตมีการเขียนอธิบายให้เห็นภาพตรงนั้นนะคะซึ่งทางเขตที่การศึกษาเองอาจจะมีการเขียนในภาพของยกตัวอย่างก็ได้ค่ะว่าเป็นงานอะไรที่มีการให้บริการกับบุคคลผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั่วไปผู้รับบริการทั่วไปหรือว่าอาจจะพูดถึงว่าเป็นภาพรวมของเขตก็ได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามทางเขตได้มีการกระบวนการทำงานอย่างไรเพื่อรองรับกับผู้ที่เข้ามารับบริการในงานต่างๆนะคะสามารถเขียนได้เป็นภาพรวมหรือยกตัวอย่างงานก็ได้ ต่อมาในส่วนของ การประเมินตัวนี้นะคะ อยากจะแจ้งให้ทางเขตทราบนิดนึงว่าด้วยความเป็นระบบการรายงานที่เป็นอยู่ในเว็บ OBEC ฉะนั้น การเปิดระยะเวลาการเปิดการรายงานนะคะ ก็คือจะเปิดเหมือนระบบ IMI เราที่มีการ ให้เขตมีการรายงานนะคะ คือตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมจนถึง 15 กันยายนนะคะ ก็คือจะปิดในระบบรอบ 2 เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาในส่วนของ ปัญหาอุปสรรคแล้วก็ข้อเสนอแนะนะคะ ในส่วนนี้ก็คือเขตสามารถที่จะสะท้อนมาได้นะคะว่าในการที่ ทำงานของเขตเองเพื่อที่เมื่อมีบุคคลมาติดต่อประสานงานเนี่ย เขตที่รักษามีพบเจอปัญหาอุปสรรคหรือข้อเสนอแนะอะไรบ้างรวมถึงอาจจะอธิบายในมุมบริบทของการประชาสัมพันธ์ก็ได้นะคะว่าด้วยความที่ประเด็นการพิจารณานี้มีการ เขตไม่ได้เป็นผู้สรุปเองอาจจะมีปัญหาอุปสรรคหรือว่าในการประชาสัมพันธ์ให้ผู้เข้ามาตอบแบบสอบถามเนี่ยเกิดปัญหาอะไรบ้างเช่น ทางผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ยไม่สะดวกในการใช้โทรศัพท์มือถือหรือแบบว่ามีการแก้ปัญหาอย่างไรเช่นอาจจะมีบางเขตนะคะก็มีการแลกเปลี่ยนก็คือได้มีการทำเป็นกระดาษไปให้ด้วยก็คือถือว่ามีการรองรับในหลายๆทางนะคะ ต่อมาในส่วนของหลักฐานเอกสารอ้างอิงนะคะตรงส่วนนี้ก็คือจะเป็นให้ เขตพื้นที่การศึกษานะคะได้มีส่งรายงานที่สรุปผลการดำเนินงานนะคะว่าในปี ของ 2563 แล้วปี 2564 เนี่ยมีผลการดำเนินงานเกี่ยวกับเรื่องการทำงานในเรื่องของการ สำรวจความพึงพอใจอย่างไรบ้างแม้ว่าจะไม่ได้มีการผลไม่ได้เก็บอยู่ที่เขตก็ตามนะคะแต่กระบวนการทำงานของเขตเช่นอาจจะเป็นในเรื่องของวิธีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียเข้ามาตอบแบบสอบถามเนี่ยเขตมีวิธีการอย่างไรบ้างนะคะก็อาจจะมีการแลกเปลี่ยนกันหรือว่าอาจจะเป็นเอกสารอื่นๆที่จะแนบเข้ามาอย่างเช่นเป็นตัวอย่างหน้าเว็บไซต์ในการร่วมเป็นประชาสัมพันธ์แผนประชาสัมพันธ์ให้เขตเข้ามาในการตอบแบบให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเข้ามาในการตอบแบบสอบถามนะคะทางเขตที่ศึกษาอาจ จะแนบมาเพิ่มเติมก็ได้นะคะเพื่อที่แต่ก็ขอให้มีความสอดคล้องนะคะกับ ในส่วนของประเด็นการพิจารณาเรื่องของการสำรวจความพึงพอใจด้วยนะคะ สำหรับในตัวของข้อควรพึงระวังในส่วนของประเด็นการพิจารณานี้ก็จะพบว่าในส่วนของการที่ว่าเราได้มีการกำหนดไว้ในเกณฑ์นะคะว่าในแต่ละด้านทั้ง4ด้านเนี่ยจำเป็นจะต้องมีผู้เข้าตอบแบบสอบถามอย่างน้อย100คนขึ้นไปตรงส่วนนี้ก็อยากให้เขตอาจจะต้องให้ความสำคัญนะคะว่า ในแต่ละด้านเนี่ยอย่างน้อยนะคะก็คือไม่ใช่ว่าทุกด้านรวมกันแล้วนะคะเพื่อที่ว่าอย่างน้อยเพื่อให้ข้อมูลมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ ขออนุญาตแจ้งวันที่สามารถเข้าไปตอบแบบสอบถามในระบบได้นะคะก็คือในวันที่ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมนะคะจนถึงวันที่ 15 กันยายน 2564 นะคะที่สามารถเข้าไปตอบแบบสอบถามได้นะคะ สำหรับในประเด็นการพิจารณาเรื่องของการสำรวจความพึงพอใจนะคะจะขออนุญาตจบการอธิบายไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ